คุณเคยได้ยินใช่ไหมคะว่า ถ้าวันนี้คุณอยากจะให้คนซื้อของกับคุณ คุณจะต้องชัดเจนแล้วก็ทำให้ตัวเองกลายเป็น expert กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆแล้วคนจะพร้อมจ่ายเงินให้กับคุณค่ะ แต่บางคนก็มีเสียงในหัวว่าไม่จริงหรอก บางคนเขาก็ชอบของถูก บางคนเขาก็ดูของจากราคานะคะ ใครคิดแบบนี้อยู่พิมพ์มาบอกจอยหน่อยค่ะว่าคิดอยู่ค่ะ ไม่ผิดนะคะ คุณไม่ได้ผิดเลย เพราะจริงๆแล้วค่ะ โลกใบนี้ก็มีคนอยู่หลากหลายรูปแบบ บางคนเขาก็ตัดสินจากราคาจริงๆค่ะ เปรียบเทียบราคาจริงๆค่ะ ไม่ได้สนใจว่าใครจะขาย ไม่ได้สนใจว่าคุณ expert หรือไม่ expert เชี่ยวชาญหรือไม่เชี่ยวชาญ แต่บางคนเขาก็คิดตรงกันข้าม นั่นคือเขาดูจากความเชี่ยวชาญ เขาดูจากสิ่งที่เขาจะได้รับที่มันมากกว่าสินค้า เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังจะนำเสนอสินค้าอะไรบางอย่างให้กับลูกค้าของคุณ คุณจำเป็นจะต้องเลือกก่อนค่ะ ว่าคุณอยากจะเป็นแม่ค้าแบบไหน อยากมีลูกค้าแบบไหน อยากมีลูกค้ากลุ่มแรกที่มองแต่ราคา หรืออยากมีลูกค้ากลุ่ม2ที่เขามองที่คุณค่า ความแตกต่างของทั้งสองกลุ่มนี้คืออะไร ถ้าหากคุณเลือกสินค้าเลือกลูกค้ากลุ่มแรกนะ คุณก็ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ ก็แค่ไปตัดราคากัน ก็แค่ไปขายให้ถูกที่สุด คุณก็แค่ไปหาแหล่งที่ขายสินค้าต้นทุนต่ำที่สุด เพื่อจะเอามาขายให้ถูกกว่าคู่แข่ง คุณก็ทำแค่นี้ค่ะ จบ แต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณไม่ได้อยากแข่งราคาเว้ย ฉันอยากขายเท่าไหร่ก็ได้ ฉันอยากได้ลูกค้าที่พร้อมจ่ายไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตาม คุณจึงจำเป็นต้องทำสิ่งที่สอง เป็นคนแบบที่สอง นั่นคือขายความเชี่ยวชาญ ขายประสบการณ์ให้กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าที่เขามีเงิน เขาพร้อมจ่ายให้กับคนที่มอบประสบการณ์อะไรบางอย่างให้กับเขา มอบคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับเขาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่คุณเลือกเลย ไม่มีผิดไม่มีถูก โอเคไหม ทุกคนมีสิทธิ์จะเลือกในเส้นทางของตัวเองค่ะ คุณอยากได้ลูกค้าแบบที่1หรือแบบที่2 พิมพ์มาบอกจอยหน่อยในคอมเมนต์นะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์ให้จอยด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ